มาครับมาดู ลุงเพชรก็จะเอาข้าวให้เจ้าขาวนะครับ อ้าวกิน นะครับ เนี่ยครับ แล้วหิวข้าวดูแล้วหิวมากเลยดู กินให้หมดเลยนะกินให้หมดเลยนะขาว กินให้หมดเลยนะ ไม่ใช่เลือกกินแต่ตับนะ กินให้หมดเลย เคยได้กินเนาะก็นั่งนอนรอลุงเพชรนะครับ พอลุงเพชรลงมาก็วิ่งวิ่งหาเลยนะครับ เจ้าขาวเนี่ย เพราะว่ามันเคยได้กินกับลุงเพชรนะครับคนอื่นเขาก็ให้มันอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่ให้นะครับ แต่ลุงเพชรก็เลิกงานมาก็จะให้ทุกวันนะครับ นี่ครับ มาครับเดี๋ยวตามลุงเพชรมานะฮะเอาข้าวให้ลูกมัน ตามมาเลยนะครับ ตามมาเลยครับ แย่งกันกินแล้วครับ แย่งกันแย่งกัน แย่งกันกินเอ้า ไม่ต้องออกมาเลยนะไม่ต้องออกมานะกินข้าวเนอะนะ ถ้าออกมาเดี๋ยวรถทับมึงนะ ไม่กลัวเลยรถทับอ่ะมีแต่ตัวอ้วนนะดูครับดู ไอ้เจ้าตัวนี้ยิ่งอ้วนเลยเพราะว่ากินเก่งครับตัวนี้ ไอ้สองตัวแดงเนี่ยอ้วนอ้วนทั้งสองตัวแล้วครับ โอ้แย่งกันครับหิวเอ้าเอ้า เฮ้ย กินไม่ได้ ตัวดีเลยแม่ก็ขังมาเลยทีนี้ ไปโน่นไปโน่นไปโน่นไปหาแม่เร็ว